อ้าโธ่เปิดพระมามีแต่บ่งปีกสับลาบอยู่จากน้ำเหงามะขามมานี่นี่แตวอ่าเอาพี่น้องเลยเลยนะมานั่งลมกันก่อนเลยสบายดีบ่ได้มาคุยกันหลายมื้อเลยพี่น้องเลยแต่โดนเลยบ่ได้มาเล่นน้ำนี่ข้าไปเลาะไปเล่นไปเที่ยวทางใต้พูเห็นอยู่ว่า
บ่ได้เบิ่ง
เออได้เบิ่งเอ้ย
บ่แพ้ลูก
บ่แพ้ลูก สบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ปัจจุกุสุคนเนาะอ่าไปเล่นไปสารวันไปเลยเฮาปักเซ่พู
อืม
ไปหาเลาะไปหาเบิ่งเป็นจังไดอยู่กับลูกสองคนม่วนอยู่บ่
ม่วน
ม่วนม่วนแบบได้อยู่สองคนเหมือนเชียงไฮ้บ่
อยู่อยู่แต่เมื่อวานเมื่อวานกับมื้อนี้
เมื่อก่อนเนี่ย
ไปหาน้ำดงน้ำปาน
หาหน่อไม้บ่
หาหน่อไม้เลย
ได้หยังแหน่ไปน้ำดงน้ำปลาได้อยู่บ่เห็ด
บ่
บ่ออกบ่
เราบ่ได้หา
ยันว่ายันว่าเฮ็ดอันเขาเอิ้นเฮ็ดหยังเฮ็ดดินเฮ็ดหญ้าเฮ็ดอิหยังออก
อืม
ฝนตกที่มันเคยได้แต่
หาคือสิได้อยู่แต่
อืม
ข้อยหั้นเข้าก่อนหน่อไม้ลูกก็เข้านำ
โอ้จะพาไปเถาะอยู่ในยุงหลายลูกนั่นแหละอันตรายที่สุด
อืมบ่ไปก็บ่ได้กิน
เอ้า <laughs> บ่ไปก็บ่ได้กิน <laughs>
<laughs> ช่วงนี้แฮ่งฝนตกดุแน่
แม่นช่วงนี้ฝนตกลูกกินข้าวกับหยังจ้ะอยู่กับลูกสองคนแต่ละมื้อ
เมื่อวานนี้ป้าเอาหอยมาให้
อืม
เมื่อวานกินหอย
หอยหยังหอยเชอรี่บ่
หอยจูบ
อืม
ว่าสิบ่กินก็จักสิกินอิหยังกินแต่หน่อไม้กับดอกลิ้นไม้
อ้อมกินได้หอยนะอ้อมใส่
จัก
บอนบะหวานนะ
มันบ่เป็นออมซ้ำ
มันเป็นได้ได้ว่าบ่เป็นอ้อม
มันใส่แต่เกลือแป้งนัว
เอ้าใส่ข้าวเบื่ออิหยังหั้นแหล้ว
บ่ได้ใส่
อืมขะลำว่าขะลำหากินนั่นแหละขะลำน้ำกินตอนเฮาก็อ้อมอ้าวก็บ่ใส่เผ็ด
บ่ได้ใส่บักพริก
ข้อยน่ะคันหอยน่ะคันว่าบ่อ้อมบ่แกงน่ะบ่แล้วกินต้มน่ะบ่แซ่บ
อืม
ต้มน่ะล่ะคันเราอ้อมเราก็บ่ใส่หมากเผ็ดอืมแม่นหยังคือหัว
<laughs> กินกินแล้วแล้ว
<laughs> กินแล้วแล้วขี้ออกบ่
<laughs> กินแล้วแล้ว
<laughs> มันก็บ่มีแรงยังบ่ได้กินหมากพริกเลยนี่
ก็กินอยู่เมื่อกี้นี้กินตำบักหุ่ง
เอ อก็บ่ได้เจ็บบ่ได้หยังเดในท้องในหยังก็ได้
ก็มีอยู่แต่ต้มรากไม้กิน
อืมก็มีแหละเฮ้ยคนกับโรคกระเพาะมันก็อยู่นำกันนั่นแหละอ่าไผก็เป็นคือกันโรคกระเพาะก็มีแต่กะลำความกินเอา
คันคันบ่กินหน่อไม้ก็จักสิกินอิหยัง
โดนๆเทื่อหนึ่ง เนาะข้อยก็ว่าอยู่ข้อยแฮ่งหมอมักแกงหน่อไม้
กินหน่อไม้ กับนี่แหละดอกมักลิ้นไม้
เฮ็ดให้ได้กินแซ่บหมักดีไหมซุปก้อยเนาะ
ซุป โดย
เจ้าบ่ได้ใส่บ่หอยฮะ
บ่
โว้ยอันนั้นแล้วหม่องมันแซ่บหม่องดีกระเพาะพร้อม <laughs> ต้มหอยต้มหอยมาแล้วก็จี้แล้วก็ดองมักได้ไหม้ใส่กันไม่ซอยหมักถั่วลงใส่น้ำหม่องนั้นแหละหม่องกระเพาะมันสิถามหาหั่น
บ่บางเทื่อมันบ่มี
<laughs> ของแท้
อันแหละมีแต่กระเพาะอันแหละ
เออ กินลงกระเพาะอันแล้วบ่กินลงกระเพาะยังสิกินลงใส่เนาะเออ พู้นเสียงแซวๆอยู่ จักก็มาเล่นนี่แหละเนาะจักสิไปไสเนาะแต๋ว
มาแต่ใต้พู้น
ใต้ไส
ลูกไปเล่นอยู่พู้น
อ๋อลงไปเล่นพุ่นบ่
โดย มื้อนี้ตากผ้าห่มแหน่
อื
ตากที่นอนแหน่
ม ฝนมันตกแรงนะเมื่อวาน
แต่ซั้น คันเมื่อวานนี้บ่ฝนบ่ตกมื้อนี้เข้าป่าแล้ว
โอ้เขาก็เอาลูกไปนำ
ไปนำ
อืมไปแต่ละเทื่อนี่ดนแต่บ่ไปกับกับลูก
ก็ชั่วโมงปลาย
อ๋อ ไปหาหน่อไม้นั่นแหละค่ะกับลูก
โดย
ก็ได้อยู่บ่ช่วงนี้ก็
ก็ได้อยู่แต่มันขายบ่ได้
อืม
หน่อไม้เราหามีแต่หน่อไม้บงมันบ่แม่นหน่อไม้ไร่
ไม้บงก็แซ่บอยู่ไดแซ่บคือกัน
อืม
รถไผเฮ้ย
คือตองเก่า
ฮะ
รถคือตองเก่า
คือบ่เคยเห็นรถมาใหม่บ่ เคยเห็นอยู่บ่
บ่เขาบ่เคยเข้ามา
อืม ตอนเจ้าเอาให้ข้อยขี่เมื่อก็แกงเลยน่ะ
อืม
ข้อยก็ซื้อเครื่องมันนั่นขายหยังอีหล่ะ ฮะ ไว้พี่มานั่งพี่ไว้มานั่งพี่ไว้ เออ เอามานั่งพูนั่งเล่นน้ำกัน อ่าสบายดีแน่ลูก อืมใหญ่ได้ได้บัดนี้ใช้เฮียได้เงินน่ะให้น้องแล้วบ่ ว่าไว้เพิ่น
เห็ดปวกออกแล้วบ่ กำลังจูม
<laughs> ว่าซื้ออันให้เพิ่นไปซื้อ <laughs> กินโรงเรียนมื้ออื่นว่ะ
อืม
อืม ตีต้นให้เด็กน้อยเขาบ่จักทีบหยังเนาะ มื้อนี้เห่าฮะ สะอยู่บ่หัวฮะ หึจักเดือนสะเทื่อหนึ่งฮะ
เอาไปแล้วทางไหนคะปลอมอยู่
หึ อืม แต่ก็ว่าก็บ่ ไปแม่ก็ไปก็บ่จักมา คือสิได้เงินหลายแล้วมาบาดนี้ <laughs> ไปหาเงินเนาะ <laughs>
อืม
อ้าย วัยใหญ่แล้ววัยนี่เป็นจังได๋ เป็นสาวแล้วไปป้านคะน้าขาดเราวานนี่
ปีหน้าก็ใหญ่แล้ว
ปีนี้ก็ใหญ่เด้ค่ะ
ใหญ่แล้ว
จักปีก็วัย
แบด
สิบเอ็ดอืมสิบเอ็ดปี อืม
สิบสามสิบสี่นี่ก็เริ่มแล้ว
อืม
ไปเล่นก่อนเด้อ
อืมห้ามก็บ่ฟังแหล้วอืมฟังความแม่ตู้นี่เด้อเราเลี้ยงเมื่อยเด้อ อืมแม่เจ้าก็บอกบ่ฟังแล้วเจ้าฟังเอาเจ้าอีตนแม่ตู้ อืม <laughs> เห็นบ่ทองใสบอกอย่าเป็นคือแม่เด้อ
ไปหาหน่อไม้ขาย
อืมไปทุกมื้อเลาว่า วานนี้ก็ไปงมหอยสิบ่ไหวมื้อได้ไปงมหอยน่ะ
แต่มื้อนั้น
แต่มื้อนั้นพู้
โดย
น้ำบักเลิกเด้ยังพากันไปเด้
มันก็เห็นหอยอยู่ว่ามันไปเมื่อวานอยู่
มื้อซืนบ่ไปนะวานนี้ไปหาน้ำไปนาไปขอปลาแล้วก็ป้านกระเทนาขาดแล้วว่า
อืม
อืมตื่นมาจักสิหากินหยังคือบ่หาขุดจิโร่หั่นบ่มีบ่ขุดมาเด้อข้อยสิซื้อ
ขุดก็บ่ได้
มันบ่มีบ่
ฝนตก
โดย
ดอนนี่เด้ตอนท้องใสอยู่มันขุดดอนนี่จุ่มเดียวน้ำเหงาออกไฟนี่มักอันนี้ได้บักหลาย
บ่ ปลาขี้เขา
อ้าว <laughs> มันจังตุ้ย
<laughs>
<laughs> มันจังอ้วน
บ่อยาก บ่อยาก
โอ้ยมีอยู่บ่มีเจ้าก็ไปว่าเจ้าบ่ได้เข้าว่าซะห้องน้ำเข้าอยู่บ่อืม
เขา คนอื่นนะ
โอ้ผู้ที่ผู้ยังบ่มีเด้เนาะส่วนหลายบ่มีห้องน้ำได้หลายบ้านนี่มีจักอันได้บ่สิบ
ประมาณนั้น
ผู้ใดเพิ่นมีอันเรือนก่อก็สิมีเนาะเรือนนี่มีบ่
บ่
บ่มีบ่เรือนนี่ก็
สามสี่บ่มี
โอ้อ้าวข้อยว่าทรงสิมีแต่เรือนหลังบักใหญ่แล้วก็ได้
เพื่อนนั่นก็บ่มี
เรือนนี่ก็บ่มี
เออ
โอ้อืมๆๆ
ทางนี้ก็สองสองของข้อย
อยู่นี่ เด้อันนั้นเด้เรากำลังเฮ็ดอยู่ข้างเรือนเจ้าน่ะ
สาม
เออเราเข้าได้ได้ห่ะวัดมีบ่
สามสี่ทางวัด วัดมี
อ๋อเอาอีกบ่โดนก็มีเบิดดอก
แล้วก็พุ่นแหละ โรงเรียนพุ่นแหละ
อืมอยู่โรงเรียนเนาะ
ทางนี้ก็บ่มีแถวนี้
อืมอืมมันบ่พอสิได้เฮ็ดว่าซั่นซะเฮ็ดอันหนึ่งวิทย์อันหนึ่งเนาะอามื้อนี้เด้สิไปหากินหยังไว
บ่รู้
บ่รู้อื
โดย
ม
น้องเด้อ
เกิบไผ
ไป เกิบมึงแอบ
อืมอือแอบอืม
เต้เต้ไปเจาะเต้
อืม
แบบประมาณแบบ
ให้อยู่
อืม
ส่งเขาก็เอาให้
จะเอาของลูกเจ้าให้บ่เขาบ่อยากนุ่งเด้เขาบ่คุ้นเออเบิ่งไปสังเกตมามื้อนี้คือหน้าสีขาวๆเออเออเบิ่งๆหันมาดูเออเนี่ยโอ้
บ่มีข้าวฟ้าบ่
บ่ก็นิดหน่อยแหละเจ้าชมเพิ่นว่าสิสิชื่อสิทาครีมนี่แหละบัดนี้ว่า <laughs> ทาแล้วบ่
โอ้ ข้อยซื้อตั้งแต่เกียมวัดพุ่น่แล้ว
นั นบ่
ตั้งแต่บุญ
มาเอาน้องไปแน่นะเอาน้องไปแน่ไปเราบ่นุ่งส่งนี่เอาไปแน่
ไปไปเล่นนำแม่จะไป
คัน
ไปแม่แม่
อืมเราบ่นุ่งส่งอุ้มน้องไปแน่เออไปไปเมื่อนุ่งส่งเด้อ <laughs> เรื่องสังเกตได้แบบอืมแบบเพิ่นสดใสขึ้นแล้วก็หน้าก็สีขาวๆได้คนบัดนี้ก็สีพีๆขึ้นแน่เออช่วงนั้นจ่อย
ซื้อครีมแต่บุญพุ่นแล้ว
ฮะ
ซื้อครีมแต่บุญพุ่นแล้ว
แต่เพิ่นบ่โอ้
เพราะว่าว่าสิไปซื้อหมากใหม่ได้ครีมลืมหมากใหม่
<laughs> เอาสิร่ำสิรวยบ่ร่ำบ่รวยก็ช่วยไว้ก่อนบ่รุ่นนี้ <laughs> เออฟังแน่ไวบ่ได้หยังก็อย่าเอาครีมมาทาหน้าไว้ก่อนอืมเห็นบ่
ตอนตอนอยู่เรือนว่าสิซื้อหมากไม้
เออ
ไปฮอดแบบจะได้ไปถามน้องเพิ่นว่าน้องใช้ครีมหยังคือหน้าขาวอยากขาวคือน้อง
อา
เพิ่นแนะนำครีมใส่น้ำให้
เออทาอยู่บ่ซุมื้อ
โอ้มือทามือบ่
บอกได้ว่าว่าทาเป็นสองมื้อทาหนึ่งก็บ่ขาวแล้วเนาะบ่ได้ก็ก็อันนั้นเติบได้แต่เว้ยตอนนั้นน่ะเจ้าแบบว่า
คำ
มันโทรมมันช้ำนี่ตอนนี้แบบเออสดใสขึ้นอืมหน้าก็เริ่มขาวขึ้นแล้วบัดนี้บ่
อืม เลย
อืมใครเนาะผู้สิวชาวกำลังแตก
บ่ได้อาบน้ำเมื่อวาน
<laughs> จะบ่ดอกก็มึงว่า <laughs> ไว้พอจะว่าแมงวันสิมตอง <laughs> บ่เรื่องกี่ชิวก็เบิ่งแน่นี่ข่อยก็หาก็ยบอ่าเว้าหยอกกันเด้พี่น้องพอได้หัวเด้
หนาวฝนตกหมดมื้อ
<laughs> มันจั่งบ่เครียดเนาะเออ
บ่ได้อาบน้ำ
เว้าหยอกเว้าใยกันไป
เมื่อวานนี้หนาวหมดมื้อ
บ่ได้อาบน้ำแต่ตากฝนบ่
ตากฝนหมดมื้อเมื่อวาน
นั่นแล้วมันจั่งได้บ่ได้อาบน้ำเพิ่นอาบให้เด้เนาะไวไวเด้ซะไผอาบให้วานนี่น้ำฝนบ่
โดย
ขอบคุณ
<laughs> เออ ทองใสบ่ได้โทรมาเล่นนำบ่พ่อน่ะ
บ่
อืมเลาก็สิเกรงใจเจ้าแหน่เนาะเลาเฮ็ดทานซุมื้อนี้
อืม
อืม
ข้อยหักก็ยืมเน็ตมื้อซืนนี่
อืม
มันเด้งขึ้นว่าให้ยืมข้อยก็ยืมกดยืม
ได้จักมื้อเรายืมแบบน่ะ
เราบ่ได้เปิดอันนั้นบ่ได้เข้า YouTube มันเข้าบ่ได้
อื
จัก
ม
ตั้งแต่มื้อซืนนี่มื้อนี้ก็ยัง
ไปโทรได้เนาะมันอยู่
โดย บัดเราเติมอีกเทื่อหนึ่งก็ซาวพัน
อืมอืม
เติมสิบนี่หักหมด
อืมๆจั่งสิหักเบิดแล้ว ยืมเทื่อหนึ่งเท่าใด
เทื่อสิบ
สิบพัน
โดย
เรายืมสิบพันนี่บัดเราคืนมันเดะมันหักเอาเท่าใด
หักเอาหมด
เอาเบิดเลยโอ้
เติมสิบหักหมด
หักเบิดเลยบ่จงไว้ให้แท้เนาะบ่อีตนกันจักดิ
โดย โดย บางเทื่อก็สิบเอ็ดสิบสอง
<laughs>
ยืมพอให้ลูกเบิ่งการ์ตูน
มื้อนี้คิดอยากคั่วจิหล่อแล้วเดะมื้อนี้ได้สิออกไปสิหาเลาะเลาะเบิ่งแถวนั้นก่อนบ่ได้กินช่วงน่ะเนาะช่วงอันอันน่ะป๊อช่วงอันมันแดดว่าหั้นน่ะช่วงเจ้าไปขุดเนี่ยไว้ผู้ใดก็จ้าวให้แซวๆเนาะมันกินทุกมื้อน่ะบ่อยากเด้บัดนี้
หน่วยละสามสี่สิบ
เออเอามื้อน่ะเห็นบ่หลายเด้ช่วงบ่ต้าเรามาซื้ออันนี้
อืม
ไว้ก็ไปขุดคุมื้อ
อันนี้มันอึดเด้
อืม
ฝนตก
ฝนตกแน่ลองให้มันแดดเบิ่งนี่จักหน่อยก็เดือนหน้านี่เดือน เดือนนี้ข้อยนี่ไข่ได้มีกี่โลไปขุดบ่ได้ขุดเลยว่าเจ้าก็แต่ปล่อย
บ่ได้กินเลย
เอ้ามันก็สิเป็นอิหยังแต่ปีกายนี่
ยังบ่ทันฮอดปี
ทันฮอดบ่
ยัง
ปีใดเดือนใดเจ้าปล่อย
เดือนตุลา
อืม
สิบสี่ตุลา
คันอยากปล่อยปล่อยแนวเราบ่กินข้อยน่ะกินเบิดแล้วบ่กินแต่เอี้ยนกับงู เอาอิหยังมาข้อยบ่กิน คันไปปล่อยปลากับ เขาบ่ให้กินปลาเลยบ่ได้ปล่อย <laughs> เอาไปไป งดให้บ่ให้กินปลาโอ้แล้วโลดแล้วปลานั่นกินซุเป็นหลักซุมื้อนี่ เห็นเอียนแค่แน่เราบ่ได้กิน เป็นได้คือบ่ปากหึปากบ่เป็นบ่ลองเว้าเบิ่งดูหะ
<laughs>
หึ
เห็น
เข้าโรงเรียนยังอะนั่น
ไงล่ะ
ใหญ่แล้วของเฮายังเตะชวดอยู่ คือเห่าหลายเนาะ
จังแล้ว
มันเป็นน้ำมัน บ้านใดก็จักมีได้มีเห่า เราเฮ็ดหยังเด้
ไข่ลาย
อือโห
ยัง
แถหัวโลดโลดแม่นข่อยแถหัวโลดน่ะมันป่งไหม
ไข่เล็บบ่มึง
บ่ไหว โอ้
ไข่เล็บ
ช้ำลงน้ำหางควายเนาะ
เล็บ
เราต้องสระทุกมื้อทุกมื้อเนาะมันจั่งสิบ่มีนะ
ข้อยน้องข้อยส่ำนี้แหละโกน
นั่นแหละข้อยยังว่าโกนออก ให้มันถอนใหม่มันเจ้าสิใหญ่เป็นสาวเลยคันเจ้าไว้แบบนี้ก็ไข่มันบ่ออกตัดสั้นๆนะเพราะคันว่าโกนเนาะ
โกนออก ตัดผมบอกเอา
สั้นได้สระทุกมื้อทุกมื้อเนาะ บ่มียาสระหัวบ่ไว้
บ่
อืม
แม่เจ้าบ่ได้ฝากมาบ่ยาสระหัวบอกเราหั่นซื้อยาสระหัวฝากมาให้แน่บ่สิ เราฝากเงินมาบ่นี่เอาไปซื้อยาสระหัวกับใหญ่ๆเด้อมันจังนานเบิดเด้อ
ก็ยังสระทีละเทื่อ
ใครเนี่ยเฮามันบ่มีเห่ามีบ่ล่ะเจ้า
จักแหละ เมื่อวานคันหมดมื้อจักมีบ่
เบิ่ง เจ้าคือบ่ได้มีไข่ล่ะ
เมื่อวานคันหมดมื้อ
ข่อยสระทุกมื้อเลยเด้คันบ่สระแล้วมันหล่น
เปียกฝน อืม
มันสระน่ะใครแน่ ใครอยู่เฮาผู้ใหญ่เด็กน้อยเขายังทำความสะอาดบ่ได้ แม่ฝากเงินมาแล้วก็ไปซื้อโลดยาสระหัวหั่น สระทุกมื้อทุกมื้อแล้วมันไปเองมันเห่ามันมึน
ข้อยบางเทื่อก็บ่มีเขาก็ ใส่ น้ำหมวกเอาต้องนำเข้า
เฮาน่ะใครอยู่ได้เฮาเป็นผู้ใหญ่นะเฮาเฮ็ดได้ใดก็ใคร
เราดุสระนี่ เด็กน้อยมัน
แต่ข้าวพ่อแม่ตะกี้เด้เพิ่นก็ยังสระน้ำเข้ามา คันโตงไว้โดนเหม็นนะบัดนี้คันเอาน้ำใสๆมันเด้ ผู้เฒ่าเพิ่นมักใช้กัน
น้ำขุ่นๆนั่นแหละ
อันนั้นแหละแบบว่าเฮาน้ำปีมื้อนี้นะเพิ่นเห็นน้ำใสมันออกเพิ่นเอาทั้งก้นนั่นน่ะวะ
สองสามมื้อ สองสามมื้อแล้วก็สระ
อืมสระน้ำม่วงนะ
เราก็บ่ได้สระหึงแล้วข้อยซื้อข้อยซื้อเป็นกับ
คันว่าเฮาสระคุมื้อนะใส่น้อยๆก็เป็นฟองได้ เฮ็ดน้อยหนึ่งก็มาย่องเฮ็ดเป็นโลดก็ว่าละ อาทิตย์ละเทื่อนั้นสามเทื่อใส่ยังบ่เป็นฟองมันเหนียว
มันลื่น <laughs>
<laughs> อืมสิกินข้าวกันยังมื้อแลงนี่ไว้
บ่รู้
บ่ฮู้แต๋วเลยค่ะ
ก็ยังบ่รู้
อ่ะมีแต่คนบ่ฮู้มีบ่อาหารชั้นสูงบ่ได้ลงลงบ่ดนลงบ่มื้อนี้
บ่มีแต่ดอก ดอก
บ่ได้เป็นหมากบ่
อื้อบ่มี
มันเป็นหยังเนาะ
จักแล้ว
ก้อยกินก็แซ่บแล้วหรือไม่ก้อยใส่กับหอยโอ้แซ่บ
มีแต่ดอก บ่อยากกินดุหลาย
บ่ก้อยหน่วยมันนะ
อืม
เผาแล้วก็มาซอยบางๆน้อยๆเดี๋ยววันนั้นเดี๋ยวข้อยสิเอาปลากระป๋องให้มีอยู่รถเดี๋ยวสิให้ผู้สองปองในรถบ่พอได้ไว้กิน
ตอนข้อยให้เพิ่นผู้ใดเอื้อบุญบ่ให้ผู้ให้เพิ่นป่องหนึ่งข้อยป่องหนึ่งข้อยป่องหนึ่งได้ฮอดสามมื้อกิน
ไปกินที่ใดดมมาบ่
บ่ข้อยแกะแล้วข้อยใส่ตู้เย็นไว้
อ๋ออันนี้เด็กน้อยเขากำลังกินเด้ป่องหนึ่งก็เบิดบาทเดียว
ก็เอามาให้เพิ่นป่องหนึ่งบัดเดียวหมด
อืมบาทเดียวแล้วคันว่าเฮ็ดแต่เฮ็ดเตี้ยเอาชี้ใช้ยื้อไว้รับรับ <laughs> เอาไว้หัวกัน
เพิ่นเด็กน้อยหลาย
อืมบัดบ่แม่นมีแต่หลานเลาบัดนี้พู้
หลาย
อื
เป็นสิบ
ม
บักแอบนำอีกจำนำกันอีก
มันก็ว่าเล่นนำหมู่เด็กน้อยก็ได้เนาะประตูนี่เลาไปไสไปนาบ่เม็ดจักหน่อย
เพิ่นอยู่นาเพิ่น
เออ
เผาถ่านบ่
อืม ตะตอง
ฮะ
อืม
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดเรือนนา
ฮะ
เฮ็ดเรือนนา
เฮ็ดเรือนนาเฮ็ดเถียงนา
โดย
อื
แนมเห็นอยู่
มเฮ็ดเถียงนา
เพิ่นย้ายมาแต่บ่อนพุ้น
อันอันอันคนซื้อเรือนเลานี่เขานอนบ่คือเห็นมีผ้ากั้งผ้ากิ้ง
บ่ บ่
คันละข้างซี้ก็ได้แล้วประตูตะกี้เนาะฝาขาดเด้เดี๋ยวเห็นทุกที่แล้วก็บ่ได้เฮ็ดหยัง <sighs> เงียบเหงาแล้วบัดนี้บ่คึกคื้นคือปีกายนี้
ยามฝนนี่
อืมบัดหน้าแล้งคนก็หลายเด้นี่เนาะ
โดย
อืมแตกแซวแล้วเดือนสิบนี่เดือนอีกอันนั้นนี่ก็ได้ลงใส่บาตรอีกได้นี่
อื้อเขาเริ่มอยู่ติดหนี้เขาห้าพัน
เริ่มไปติดหนี้ไผห้าพัน
ข้อยซื้อมะพร้าวเพิ่น
มะพร้าวหน่วยห้าพัน
บ่ซาวพัน
บ่ว่าหน่วยห้าพันนะคนหลายบ่มาลงใส่บาตรลงนี่บ่คือไปลงพุ่น
ก็วังบุญวังนี้ก็ลงอยู่นี้
คนหลายอยู่บ่
โดยก็หลายอยู่
อืมฮะมันหยังเด้บัดนี้เออมันดับบ่มันดับบ่
แม่เปิด เบิ่ง มันดับเว้ย
หน้าจอดับเดี๋ยวเฮ็ดให้เลยจุกให้เลยเอาให้ผู้สองปองเอาไว้อ่ะ
โอ้
อืมไปกินกับข้าวเด้อลูกเด้อ
ใจ
แซ่บบ่บุอันนี้ก็ข้อยก็บ่เคยกิน
คือบ่เคยคือกัน
ข้อยน่ะไผแต่ยำ
อืม
ยำกินเด้เอ้าซอยหัวสิงไคผักบัวผักหอมใส่
ใส่หยังแหน่ อืม
แล้วก็บีบมะนาวใส่นี่
อืม
ถ้าไผอยากใส่บักพริกก็ใส่บักพริกนำเอิ้นยำปลากระป๋องแซ่บอยู่เดะล่ะข้อยก็มักกินเด้หั่นหัวสิงไคบางๆใส่นี่เฮ็ดเป็นบ่ไวสิบอกคันอยากแซ่บจักแล้วว่าหัวสิงไคจักบ่เออซอยบางๆนี่ผักหอมเปรย์เจ้าก็มีบ่ผักหอมใบผักบัวก็มีเจ้าก็ซอยผักบัวผักหอมบางๆอีกแล้ว
อีกแล้ว
หยังน้อลูกเรานี่ยินบ่ซอยผักบัวผักหอมบางแลบๆเด้อสิบอกหัวสิงไคมักนาวเจ้าอยากมักเผ็ดเจ้าก็ซอยมักพริกดิบใส่เด้อซอยบางๆเด้อเป็นบ่ซอย
เด้อ
เจ้าใส่เจ้าก็บีบมะนาวใส่น้ำปลาซิดใส่จักหน่อยเจ้าก็คลุกคลุกให้กันบัดนี้จะมากินหน่อยจ้ำกับข้าวแซ่บบัดนี้แซ่บกว่าแบบนี้อีกไผน่ะผู้บ่าวบ่ยิ้มใจกันนะไผซะ
บ่ เอ้น้อง
<laughs> เออเอ้ยน้องอืมมัดผมสิแล้วเด้อมันจังเกลี้ยงอืม
หัวน้ำมามื้ออื่นโกนหมด
โกนบ่ฮะ
ว่า
โกนบ่ตัดบ่ผมสั้น
บ่ตัดดอก
อย่าไปตัดไม่ใช่บ่ดุซะเอาอืมเฮ้ยข้อยละเมื่อยนำพู้นพู้น
นี่เพิ่น ตัดผมสั้นยังบ่ทันมัดซ้ำเพิ่นก็
อะไอแล้วไอแล้ว
ให้
<laughs>
มาแล้ว
ข้อยละเมื่อยนำเนาะเด็กน้อยก็ได้โอ้ย
ก็สิเลี้ยงลูกใหญ่โอ้ย
เพื่อสิเลี้ยงง่ายอือ
สามคน
อือ
แต่เป็นครูว่าเพิ่นมีลูกสองคนมาถามแม่เฒ่าเพิ่นว่าสาม
สามคน ลูกสามคน
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ผู้หนึ่ง
ปะกันเลยบ่กับผัว
ปะน่ะ
เออปะกันเลยลูกสามคนข้อยก็เมื่อยเพื่อเลี้ยงลูกสิใหญ่เป็นโตเป็นตนส่ำนี้แล้วใครอยู่เนาะ
ส่ำนี้ยังว่า
จักความได้ส่ำนี้จักรู้จักหากินแหละแกงหน่อไม้เป็นบ่ไว
เป็น
เป็น
อืมเป็น
ใส่หยังแหน่ใส่หยังแหน่เอาเว้าเด้อ
ใส่ยานาง
กับหยังอีกบัดนี้
แล้วก็
ฮะกับหยัง
ลืมแหละ
นัว
อ้าวติเอง
เกลือแป้งนัวปลาแดก
โอ้ยเบิ่งติดเฮานำไวจักดอกวันนี้ <laughs> คือสิคันๆหัว
ใส่น้ำตาลกะปิเด้ออ่อนแซ่บ
โอ้ยนะไล่ลูกมาให้อยู่พี่แม่เมื่อเชย ไปยั่วเอาน้องแน่น้องไผอะน่ะน้องแก้วบ่ฮะ
เด้เด้
ไปยั่วเอาน้องแก้วแน่ล่ะไป
รอดนุแม่ชายแม่
เออไปเอาเมื่อต้มชูน้องกินไปมีนะเอาเมื่อแล้วบ่ไป
กินหมดแล้ว
บ่แล้ว
หมดแล้ว
เออไปยั่วน้องเด้อลูกเด้อ
เอากินหมด
อืมโอ้ยเอามีให้ซองห่อแล้วมาต้มชูกันกินเด้ออือๆ
มาแล้ว
ไปสั่นข่อยสิกลับเด้อแตวเด้อไว้เด้อบัดนี้เด้อใหญ่ไว้เด้อเจ้าอันเด้อ
เลย
โดย
เออใหญ่ได้เป็นคนฮู้ผู้ดีเด้ออืมโอ้โกยไปสั่นไปเด้อเด้อแตวเด้
เลยอยู่ดีมีแฮง
อเอาสำบายดีโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สบุญกาสิขอตัวลาพระจากไปก่อนอ่านั่งร่วมกันกับสาวแตวกับนางไว้ยังไงกันสำหรับคลิปนี้อำลาพระจากไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อพอกันในคลิปหน้าพุ่นแหละขอกล่าวคำว่าสำบายดี